สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ก็เพิ่งไปเปลี่ยนยางใหม่มา เดี๋ยว วันนี้ผมจะมารีวิว เกี่ยวกับยาง irc izs นะครับ ผมเปลี่ยนข้างหลังมาเพิ่มขนาดมาหนึ่งไซส์นะครับ เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบทับเจ็ดสิบ ส่วนข้างหน้าก็เช่นกันนะครับ เพิ่มมาอีกหนึ่งไซส์ ก็จะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบทับเจ็ดสิบ นะ izs เนื้อยางก็ ค่อนข้างนุ่มนะครับ นุ่มมากเลย ตัวเดิมก็จะเป็น ยางมิชลินนะครับ เนื้อยางจะค่อนข้างแข็ง นี่ขนาดไม่ได้ขี่ไปไหนนะครับ ยังนิ่มเลย ก็จะประมาณนี้ครับ หน้ายาง ใหญ่มานิดนึง ใครถามว่าใส่ เบอร์หนึ่งร้อยหกสิบได้ไหม ผมว่าใส่ได้นะครับ เพราะว่า ไอ้ตรงสวีปอาร์มก็ ข้างๆตัวนี้ก็เหลือเยอะพอสมควรครับ น่าจะใส่ได้ ส่วนราคายางยางหน้านี่ผม ซื้อมา หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ บาท นะครับ ส่วนยางหลังก็ สองพันเจ็ดร้อย บาท เรื่องการเกาะถนนก็ดีขึ้นครับ ดีขึ้นเยอะเลย รวมทั้งเรื่องเบรกด้วย ระยะเบรกก็สั้นลง ยางตัวเดิมก็ค่อนข้างลื่นนะครับ ก็ ข้างหลังก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวดูข้างหน้าครับ นี่ข้างหน้าครับ โอเค ขอบคุณ ขอบคุณที่รับชมนะครับ